เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อู้ เบิ่งคันเบ็ด ไม่ครับ ติดอีกครับ ติดหนู โอ้ ช็อตเด็ด หมานครับ ติดฮอดหนู ติดฮอดปลา โอ้ อันนี้ผมใส่หนูไว้เด้อครับเด้อ โอ้ย ได้หางแล้วครับ โอ้ หมาน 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 ได้ฮอดหนู ได้ฮอดปลา อู้ ปลาดุกใหญ่ครับ นั่น นั่น อู้ ตัวใหญ่ครับ ขั้วหาง นั่น มา อู้ อู้ หมานคักแท้มื้อนี้ ป๊าด
เห็นบ่ครับ เห็นหางบ่
โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวงามอีกแล้วแม่ โอ้ ปลาอยู่ครับ ปลาอยู่ โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ
สวัสดีครับ สยามพาทัวร์ครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่เบ็ดครับ เหยื่อแมงจีซอนครับ แต่ว่าพ่อว่าเจอคุยหนูไว้ครับ ให้ผมเอาบ่วงมาพร้อม ผมก็เลยติดบ่วงมา 40 หลังครับ เบ็ดอีก 50 เนาะ มื้อนี้จะลองเบิ่งครับว่าจะหมานบ่ หมายก็อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นป่าบัวแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าผมจะลองใส่บ่วงไว้ก่อนครับ ใส่บ่วงไว้แต่เว็น มื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 ครับ ผมจะใส่บ่วงไว้ก่อน ค่ำๆผมก็จะใส่เบ็ดครับ ยังไงก็ผมจะใส่เบ็ดให้เบิ่งเนาะครับ แต่ว่าบ่วงนี่ผมจะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งดอก ผมจะใส่แต่เบ็ดให้เบิ่ง จังใดก็รอติดตามครับ หมานบ่หมานครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่เบ็ดแล้วครับ ประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วครับ 5 โมงแลงเนาะครับเนาะ ก็นี่ครับ ทางหลัง พอใส่ทางหลังปุ๊บ ทางหลังบ่หลายแล้วครับ แล้วก็จะมาใส่ทางพี้อีกหลายครับ ทางหลังทางเนี้ย ลงประมาณ 50 ประมาณ 40 หลังครับ ทางหลังเนี่ยครับ แต่ว่าผมจะใส่ตรงนี้ให้เบิ่งเนาะครับเนี่ย ทางนี้ผมจะใส่ให้เบิ่ง นี่แหละครับ ไปครับ ไปติดตามครับ เห็นไหมครับ เหยื่อแมงจีซอนเนาะครับเนาะ ไปไต่มาเมื่อคืนเนี่ยครับ นี่เนาะครับ ใส่ทางนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็รอลุ้นตอนยามเนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวผมไปใส่ต่อกันครับ ครับ มายามเบ็ดครับ หลังนี้ก็อยู่ซื่อเนาะครับนี่ หลังนี้ทางกินครับ ยามมาหลายหลังแล้วล่ะครับ บ่ทันได้เห็นจักโตเลยครับ เสียงปลาดิ้น เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เบิ่งคันเบ็ด ทุกคนครับ เนี่ยครับ โอ้ อยู่บ่ อยู่บ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ ตัวนี้ครับทุกคน โอ้ เห็นมันก็ไม่ได้ออกมา พี่น้องครับ โอ้ ปาด ติดมินๆ เองครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ ปาดครับ กำมือหุ่มเลย เกือบมือหุ่มครับ โอ้ ตัวงามคัก มัน เอ็นเอา เอ็นเอา มันมาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห โอ้ อยู่เฉย แม่ ได้ปลาเผาแล้วครับทุกคนครับ เอ็นอ้าว เอ็นอ้าว
ครับทุกคนนะครับ ผมจะบอกครับ หมานอีกแล้วครับ ปลาหยังบ่ฮู้ครับ นั่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งครับ ปลาหยังเนาะ อันนี้ผมใส่หนูไว้ครับ ติดอีกครับ ติดหนู โอ้ ช็อตเด็ด หมานครับ ติดฮอดหนู ติดฮอดปลา โอ้ อันนี้ผมใส่หนูไว้เด้อครับเด้อ โอ้ย ได้หางแล้วครับ โอ้ หมาน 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 ได้ฮอดหนู ได้ฮอดปลา อู้ ปลาดุกใหญ่ครับ อู้ นะครับ เดี๋ยวผมขอเบิ่งหนูก่อนเนาะครับเนาะ อ๋อ เอ็นเอา เอ็นเอา โอ้ย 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 ปลาดุกครับ ขอโทษขออภัยแล้วครับ ภาพอาจจะไม่ชัดครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งปลาดุกครับ นี่ครับ โอ้ ตัวงามอยู่เด้อ บ่ขี้ร้ายเด้อครับ โอ้ ติดหม่องเดียวกันครับ ติดหนูแล้วก็ติดปลาดุก หม่องเดียวกัน หนูตัวงามอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ไปครับ ไปยามหลังต่อไปครับ
ครับ เดี๋ยวผมพามายามหนูครับ สองสามหลังมันผ่านครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ดีบ่ได้ ผมว่าหนูติดมากอีกเนี่ย เอ้า หลังนี้ล่ม นั่น นั่น โอ้ย ไงครับ ขวาหาง นั่นมา โอ้โห หมานคักแท้มื้อนี้ ป๊าด นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ขวาหาง โอ้ หมานคักครับ หลังนั้นฮอยตำมาครับ โอ้ ผมมาทางหนูหน่อยนะ แต่ว่าคือได้ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่เติบ โอ้ มื้อนี้หมาน หมาน หมานแท้ๆ หนูต่อครับ
หลังนี้ฮอยตำกินพังเบิดเลย เดี๋ยวยามก่อนครับ เดี๋ยวผมก็กลับมาแต่งลวดครับ
โอ้ย ฮอยขี้มันครับ โกงโอ้จู นี่ว่าหนูตัวนี้ตัวเดียวเด้อเนี่ย คือขี้หลายแท้ ไปครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดเนาะครับเนาะ มาครับ ผมจะสรุปยอด อันผลงานคืนนี้เนาะครับเนาะ ได้หนูสองตัว ปลาค่อตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่เลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้เบิ่งครับ จะได้ถนัดถนัดครับ นี่ครับ หนูสองตัวครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ปลาค่อครับ ไซส์ใหญ่คือกันครับ ปลาดุกนาครับ ก็ถือว่าตัวงามครับ นี่ครับ สี่ตัวครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ จั่งใดคืนนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ มื้อเช้าเฮาก็มายามนำกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สยามพาทัวร์แหน่เด้อครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดชมคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ ผมก็จะเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ตามวิถีชาวบ้านของเฮาเนาะครับเนาะ จั่งใดก็มื้อนี้ก็สวัสดีครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พามายามรอบเช้าเนาะครับเนาะ ยามมาหลายหลังแล้วก็บ่เห็นถืกครับ หลังนี้คือเป็นแปลกๆ นะ มีปลาปะเนาะ โอ้ นั่นนี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นหางบ่ โอ้ เอ้า ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ บ่ทันเห็นโตมันเลยครับ เห็นแต่หาง โอ้ นี่ครับ โอ้ ไซส์ป่นครับ ไซส์ป่น มา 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 อีเต้า อีเต้า นี่ครับ ไซส์ป่นครับ โอ้ย ยามมาหลายหลังก็บ่ถืกแล้วครับ ดูนะครับ ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับ นี่ครับ หลังนี้ก็อยู่ซื่อครับ นิ่งเปี้ย อ๋อ ผมว่าหลังนั่นติดเด้อครับ เนี่ย เดี๋ยว ปลดหลังนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน นั่น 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 อู้ ปลาหยังวะ ดิ้นแฮงแท้ นี่ครับ หลังนี้ติดครับ อู้ ปลาค่อ แต่บ่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ มาลุ้นกันครับว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวครับ พันหญ้าครับ พันหญ้า โอ้ย ติดมินมิน ตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ย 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 ขึ้น ขึ้นบก ขึ้นบก โอ้ มันตัวซ้ำคืนอีกแล้วมั้งเนี่ย เมียน รุ่นไล่ๆ กันครับ โอ้ เข้าตรงนี้บ่หลุดง่ายๆ หรอกครับนี่ แต่ว่าเบ็ดตัวนี้หน่อยครับ แข็งเติบครับ โอ้ หมานอีกแล้วครับ แต้มสอง ถือว่าใหญ่ โอ้ หมานคือเก่าครับมื้อนี้ ตอนเช้าตอนนั้น นี่มันมีหลุด โอ้โห ใส่สวยเลย นะครับ พยายามต่อครับ โอ้ <laughs> บ่เห็นเบ็ดครับนี่ครับ พอเรายามไว้ให้ติดปลาดุกครับนี่ หลังอยู่นี่ผมว่ามันหายไปไสครับนี่ สงสัยพ่อยามไว้ให้ครับนี่ โอ้ย ตัวงามอีกแล้วไหม ปลาดุกตัวใหญ่เลย ตัวงามดีอยู่ครับ ต้องระวังครับปลาดุกครับ เดี๋ยวปักมือครับ โอ้ กินเข้าจมูกเลย เดี๋ยว วางไว้ ลงไป เฮ้ว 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 หลังนี้บ่กินครับ หลังนี้ก็บ่กิน พุ่น น้องพุ่นกินครับพุ่น คันจมน้ำเลยครับ นี่เหยื่อหมดครับ หลังนี้จมน้ำครับ ปลาอยู่นี่ อู้ คันเปียกเบิดครับ เดี๋ยว ปลาอยู่ก่อน อู้ ปลาอยู่ครับ ปลาอยู่ อู้ ปลาค่อใหญ่ครับ อู้ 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 ครับ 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 โอ้ เห็นไหมครับ ลากขึ้น โอ้ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ โอ้ นอนๆ เลย มีแต่รุ่นเดียวกันเลยครับ โอ้ แม่ดิ้นจนคันจม นะครับ ปลดปลาแป๊บครับ โอ้ อื้อหือ โอ้ ตัวใหญ่ครับ กำฮัด เหลือยามบ่วงครับ บ่ทันได้ยามเลยครับ บ่รู้ว่าจะหมานคือปลาบ่ ป้าครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปยามหนู เบ็ดเหลืออยู่สองสามหลังเนาะครับ เดี๋ยวผมจะกู้เนาะครับ แล้วก็ไปยามหนูต่อเลยครับ บายครับ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พอดีไปยามเบ็ดมาแล้วก็จะมาสรุปยอดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะครับ ว่าได้จักโตครับ ปลาเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ได้ปลาค่อสามตัวครับ กับปลาดุกตัวหนึ่งครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ไซส์พอดีต้มครับ ย่างก็แซ่บครับนี่ ไซส์นี่ โอ้ ดิ้นแฮงเติบ โอ้ กำลังงามครับ ไซส์นี่ งามอยู่ ยามหนูก็ตอนเช้าบ่หมานครับ เมื่อคืนนี้ได้หนูสองตัวครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อๆ ไปครับ มื้อนี้สยามพาทัวร์ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ